สวัสดีครับ แต้มเด็ดแบ่งกันดูวันนี้ จะมาพบกับ เกมจริงเกมหนึ่ง แต่ไม่ใช่เกมของผมนะครับ เป็นเกมที่ผมบังเอิญเปิด YouTube นะครับ เปิดไปเรื่อยๆครับ ตอนนั้นเป็นช่วงพักผ่อนเนาะ ก็ไปเจอเกมเข้าเกมหนึ่งเป็นเกมแข่งหมากรุกกัมพูชา ฝั่งขาวนะครับ คือสุดยอดเซียนอาจารย์บุญสืบแซ่เฮง ส่วนฝั่งดำเป็นนักกีฬาเวียดนาม ผมเข้าใจว่าเกมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นเกมเร็วหรือว่าเวลาของทั้งสองท่านอาจจะเหลือน้อยเห็นเดินกันค่อนข้างไว รูปนี้นะครับ เป็นตาที่ฝ่ายขาวจะได้เดินก่อน ผมดู ผมก็เห็นละ ว่ามันมีอะไรดีๆเกิดขึ้น มันแวบๆขึ้นมานะครับอ่าโอเค แต่ปรากฏว่าอาจารย์สืบท่านไปเดินแต้มอื่นนะครับ แต่สุดท้ายอาจารย์สืบท่านก็กลับมาชนะแหละนะครับ แต่เป็นการชนะหลังจากนี้หลายมูฟเหมือนกัน ทีเนี้ย ผมเห็นว่าอันนี้แต้มสวยนะ นะครับ เป็นทักษะการใช้เรือม้าเม็ดแบบหนึ่งเลย ทีนี้ก็เลยอยากจะ นำมาแบ่งปันนะครับ โดยเฉพาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นและน้องๆเยาวชนทุกท่านนะครับสำหรับพวกที่เก่งแล้วเนี่ย ก็อาจจะดูเป็นของง่ายนะครับ ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆที่ยังมองไม่เห็น ผมอยากให้พวกเราลองหยุดวิดีโอนะครับ พอสดูก่อน เราคิด นะครับว่าเรา ถ้าเราเป็นหมากสีขาวเนี่ย เราจะเดินตาไหนดีอ่า ลองพอสวิดีโอครับ ติ๊ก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  นะครับ อันนี้คือติ๊กติ๊กติ๊กให้ฟังเฉยๆแต่ความจริงกับพอสไปเลยนะครับ คิดตามสบาย โอเค แล้วก็มาเปิดฟัง อ่า ผมจะเฉลยแล้วนะครับ ตาเนี้ย ตาที่ดีถ้าเป็นผมนะครับ ผมคิดว่าผมจะเดินเรืององูเจ็ด ไปรุก ที่ยอหญิงเจ็ด นะครับ แต้มบังคับเนาะ ไฟดำจำเป็นต้องหนีมาชอช้างแปด ถ้าใครที่ยังคิดไม่ออกตอนแรกแต่ผมเดินตานี้ นิดนึงเห็นไหม ก็ลองหยุดวิดีโอนะครับ พอสไว้แล้วกลับมาดู ผมขออนุญาตไปต่อนะ รุกอีกที อันนี้เขาเรียกว่าการรุกสร้างตำแหน่ง อย่างที่ผมเคยได้บอกไว้แล้วนะครับ ทีนี้ เกิดอะไรขึ้น มีสองทางเลือกใช่ไหม ทางเลือกแรกไปยอหญิงแปด ทุกคนคงจะเห็นนะ อาลูกชน ดังนั้นช้อยนี้ตัดทิ้ง แต่พอมาทางนี้ สำหรับน้องๆมือใหม่เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น ยังไงรุกที่ตาจอจานเจ็ด จนเหมือนกันนะครับโอเค ก็อันนี้เป็นทักษะเรือมาเม็ดนะครับที่สำคัญท่าหนึ่งนะครับ สำหรับในเกมจริงต้องเข้าใจว่าอย่างถ้าใครเคยแข่งจะรู้ว่ามันมีการกดดันหลายๆเรื่องนะครับ เรื่องเวลา และความกดดันอื่นๆที่แบบ คนทั้งชาติฝากความหวังกับเราอะไรเงี้ยมันเลยอาจจะพลาดตรงนี้ไปได้นะครับ โอเคก็ขอขอบคุณเกมดีจากนักกีฬาทั้งสองท่านนะครับ ครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขการเล่นหมากรุกไทย